นี่คือ Nolan เอ็น ยี่สิบเอ็ด นะครับ แบรนด์ Nolan เป็นแบรนด์จาก italy นะครับ หมวกสไตล์นี้ก็ทำมาสำหรับรถประเภทพวกสกูตเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vespa Scomadi Lambretta นะครับ หรือว่า Honda Giorno นะครับ ดีไซน์ของมันก็จะดูเรียบหรูเลยนะครับ ไม่ดูสปอร์ตเลย ก็คือดูเข้ากับรถสไตล์แบบสกูตเตอร์ได้ดีนะครับ ตัวนี้ผลิตจากวัสดุเล็กซานโพลีคาร์บอเนตนะครับ ซึ่งวัสดุเล็กซานเนี่ยเป็นวัสดุที่ใช้ในการผลิตพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับยานอวกาศนะครับ ซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงมาก ซับแรงกระแทกได้ดี แม้ว่าจะเป็นพลาสติก แต่ว่าถ้าเป็นพลาสติกในทาง italy เขาจะเรียกว่าพลาสติกแบบเฟอร์รารี่นะครับผมก็คือมีการซับแรงกระแทกได้ดีกว่าพวกพลาสติกทั่วไปนะครับผมตัวนี้มีแว่นกันแดดในตัวนะครับเวลาสวมใส่ใส่สบายใส่ไปได้เลยนะครับผมน้ำหนักเบานะครับใบไม่ใหญ่นะครับมีชิวหน้ากันลมด้วยเอาแว่นลงเต็มตาสบายตาได้เลยนะครับตอนนี้มีทั้งหมดสามสีนะครับเป็นสีเทาที่